มาแล้วครับผม อ๋อ เดี๋ยวมันฉีดยา ยาพ่นออกจากท้ายมาเลยครับ สวัสดีครับผม เจอกันแล้วผมกับ Big เอ็ม ซี ครับผม ขับรถ มาเบิ่งเกาหลีเพิ่น ใส่ยานาครับผม เพิ่นเอายาใส่เรือบังคับครับผม น้ำน่าสิน้อยมั้งนี่ เพิ่นก็เลย ติดครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม เห็นเติมยาใส่อันตัวเรือแล้วครับผม ความทันสมัยของประเทศเกาหลีใต้ครับผม อ๋อ มันติด นี่ครับผม น้ำน้ำน่าสิน้อย น้ำน้อยครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม อ๋อ เดี๋ยวมันฉีดยา ยาพ่นออกจากท้ายมาเลยครับ น่าจะ ใส่ยาฆ่าแมลงฆ่านั้น โอ้ ทันสมัยเลยครับผม ชาวนาของเกาหลีใต้ครับผม เรือบังคับครับ เดี๋ยวถ่ายมุมสูงก่อน มาแล้ว น่าจะใส่ยา เห็นเพิ่นเติมยาใส่เรืออยู่ครับเมื่อกี้ น้ำตื้นมันติดตมครับ มาเบิ่งน้ำสูง โอ้มีหมดเนาะ แนว ทันสมัยของประเทศนี่ <laughs> อ๋อมีคนโทรศัพท์มา น่าจะเป็นยา พวกถ้าเป็นบ้านเฮาก็ยาฆ่ากระปูฆ่านี่แหละครับผม ฆ่าแมลงฆ่าอย่าง ในนาข้าวนี่แหละครับผม ไปรอเพิ่นโทรศัพท์แล้วจัง เบิ่งอีกทีครับผม ครับ มาต่อกันครับผม น่าจะเพิ่นใส่ยา ฆ่านั้นฆ่านี้ครับผม ฆ่า ศัตรูพืชครับผม ที่มันจะมารบกวนนาข้าวเพิ่นครับผม มาอย่างคักเลยเรือบังคับเขา ตา ใส่ยาหน้าข้าวครับผม <laughs> น้ำมันตื้น นี่ครับผม เป็นหน้าให้น้อยๆเพื่อกัน ใช้ยา นี่ อันนี้เยอะ นี่เอา เอาทาให้ใส่เยอะ นี่ อีกก็ไม่เยอะยักเยอะ
약
ยักให้เยอะ
자 주 수약 수약
อ๋อ อ๋อ
있는 거야.
อ๋อ ยาฆ่าหญ้าครับเพิ่นวะ ครับผมเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว <laughs> มาประทันครับผม ย่างคักเลยครับผม เป็นใส่ยาฆ่าหญ้าครับผมเรือบังคับฉีดยาฆ่าหญ้าครับผม เดี๋ยวยา น่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าเพิ่น นี่ครับผม บริฉีดบริพ่นเอาเหมือนบ้านเฮา นะครับผม เอามาแวะถ่ายไปให้เบิ่งครับผม ขอบคุณที่ แวะมารับชมครับผม ถ่ายให้ซะเยอะใส่นี่
다 했죠.
นี่ อันมุกเยอะ
안 무거워.
<laughs> บัวนักครับเพิ่นเนาะ ครับผมลาแล้วครับผม ไทกุกออฟเซโยอิลเคย
어?
ไทกุกออฟเซโย ชัวไวโย <laughs> เรือบังคับครับผม ลาแล้วครับผม